1 เมตรเป็นต้นไปนะครับ ก็
มือได้ครับ
จำนวน1กล่องต่อ1ท่านนะครับ ก็ อยู่ที่พี่น้องนะครับ เอาไปมูลนิธิวัดช่องแคหลวงพ่อพงศ์อุปถัมภ์นะครับก็ได้ให้การสนับสนุน ครับท่านที่ออกมาจากบ้านนะครับถือว่าเป็นความผิดนะครับถือว่าเป็นความผิดถ้าฝ่าฝืนในมาตรา 5 ข้อปฏิบัติก็คือให้ท่าน ปฏิบัติตามไปนี้นะครับก็ขอให้ท่านเข้าแถวเป็นระเบียบตัวไม่ถึงเมตร แล้วจ้า
มองหน้าเรามันก็
การครัวข้าวไข่เจียวสู้ภัยโควิด -19 นะครับเริ่มดำเนินการ ทุกวันอังคาร ในเวลา 11 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกาเป็นต้นไป แจกข้าวไข่เจียวให้คนละ1 กล่องทุกท่านนะครับ
เริ่มใหม่
สวัสดีนะคะดิฉันนางทัศอร สกลวิทยานนท์นายกเทศมนตรีร่วมกับ จิตอาสา
มูลนิธิ จิตอาสา
แล้วก็มูลนิธิหลวงพ่อพรหม
ครับ
มา
ครัวไข่เจียวอะ
ทอดไข่เจียวแล้วก็ ให้กับ
ประชาชน
ประชาชนที่กำลังเดือดร้อนเนื่องจากภัยโควิด
ครับ
ครั้งนี้ ช่วยเหลือประชาชน ในเขตเทศบาลและข้างเคียงเป็นอย่างดีค่ะ
ตำบล ครับ
ขอขอบคุณ คณะทีมงานทุกคนนะคะ ที่มาช่วยกัน ทำครัวครั้งนี้ค่ะ